Ole, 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 we are the best of champion. Ole, ole, ole.
อ่า คุณคุณอรรถพลได้คิดตอนนี้คิดว่าทีมบุรีรัมย์ยังมีความหวังที่จะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ก็ อ่าในวันนี้ได้เตรียมการแข่งขันอย่างไรบ้างครับ
ก็ เป็นเกมที่พรุ่งนี้เป็นเกมที่หนักนะฮะแล้วก็เป็นเกมที่ยากสำหรับทีมบุรีรัมย์นะครับ ยิ่งเรามีขาดผู้เล่นสำคัญไป สามถึงสี่ คนด้วยนะครับผม ครับนั้นโอกาสตรงนี้ก็ยังมีอยู่สำหรับทีมบุรีรัมย์นะครับผมเราจะพยายามเต็มที่เพื่อลุ้นโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปครับ
แล้วก็ อ่า ขอถามคุณสุชาวนะครับว่าตอนนี้บรรยากาศทีมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับบรรยากาศภายในทีมก็ทุกคนก็ นอกจากผู้เล่นที่ติดโทษแบนแล้วก็ทุกคนก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามาเล่นในบ้านของ Seoul เนี่ยมันเป็นเกมที่หนักสำหรับ BURIRAM UNITED แต่แต่พวกเราจะทำความหวังของ ของ แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ให้ได้ประสบความสำเร็จซึ่ง เราก็จะพยายามคว้าแต้ม แล้วก็เข้ารอบต่อไปให้ได้ครับ
พี่แจ๊คครับอ่าพรุ่งนี้ Seoul นะเข้ารอบไปแล้ว แล้วก็จะมีเกมหนักในช่วงสุดสัปดาห์ ในส่วนของบุรีรัมย์เองคาดหวังว่า Seoul จะส่งผู้เล่นสำรองลงในเกมนี้ไหมฮะ
ผมในส่วนนี้ก็คิดว่า ทีม Seoul เป็นทีมที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีคุณภาพผู้เล่นที่ดีหลายคนนะครับในส่วนตรงนี้คงคาดเดาเขาไม่ได้นะครับผมก็หวังว่าในส่วนของก็หวังว่าเขาคงจะจัดผู้เล่น ที่คิดว่าพร้อมที่จะเล่นกับบุรีรัมย์มากกว่านะครับผม ผู้เล่นผู้เล่นที่เหมาะสมมากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนเนี่ยก็บุรีรัมย์ก็พร้อมที่จะเล่นกับเขานะครับ
อ่าเขาได้ยินมาว่า ได้พาทีม สิบห้า คนมา ก็คิดว่า อ่าเป็นทีมที่ตอนนี้เป็นทีมที่มีจำนวนน้อย ก็ทาง คุณอรรถพลได้เตรียมยังไงเพื่อที่จะรับเกมบุกของ เอฟซี Seoul ครับ
ครับที่ที่เรามาสิบห้าคนเพราะว่ามีโทษแบน ถึงสองคนนะครับแล้วก็มีการบาดเจ็บผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่สามคนนะครับเราไม่สามารถที่จะนำมาได้ นะครับผมก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยผู้เล่นที่เหลือเนี่ยก็สามารถที่จะทดแทนผู้เล่น ที่มีการบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนได้นะครับถึงแม้ว่ามัน จะเป็นการยากสำหรับทีมเรานะครับแต่เราก็ คาดว่าจะใช้ผู้เล่นที่ ที่สามารถที่จะทดแทนผู้เล่นที่มีเดิมได้ครับผม
รอบแรกที่แข่งที่บุรีรัมย์ครับ ก็คิดว่าเขาคิดว่าทางบุรีรัมย์ได้ อ่า ทำได้ดีแล้ว อ่า ในการแข่งขันในพรุ่งนี้ครับก็มีจะเตรียมได้เตรียมยังไงที่ เปลี่ยนไปจากการแข่งขันครั้งที่แล้วแล้วก็ มีนักฟุตบอลจาก เอฟซี Seoul ที่ต้องระวังหรือเปล่าครับ
ก็ ถ้าเทียบคุณภาพผู้เล่น เอฟซี Seoul เนี่ยก็ก็เป็นมีคุณภาพที่เหนือกว่าบุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับผมส่วนในเรื่องของแท็กติกเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในการที่จะเล่นกับที่บ้าน เขาที่เล่นในบ้านนะครับผม
ช่วยระบุ นักฟุตบอลที่
ก็เราเราเราคงระบุไม่ได้นะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจว่าโค้ชเขาจะใช้ผู้เล่นชุดไหนเพราะว่าเขาเข้ารอบไปแล้วนะครับผม นะครับแต่ก็ผมเชื่อว่าผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ยเขาเป็นทีมใหญ่แล้วก็มีคุณภาพผู้เล่นที่ดีเนี่ย
Ole, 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 we are the best of champion. Ole, ole, ole.